เอาพี่น้อง เซียนบรบือเพิ่นโทรหาแม่ครัวแต่มื้อวานนี่ บาดนี้แม่ครัวกะจ้าง บอกว่าแม่นเงินโทรศัพท์เบิด <laughs> รับสายบ่น้อเซียนบรบือนี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เซียนบรบือบ่
แม่นครับ
เออ มื้อวานนี่ผิดนัด ขอโทษทีเด้อ <laughs> ว่าสิโทรหาเซียนบรบือแต่มื้อวานยามมื้อแลง จักเฮ็ดอีหยัง กลับไปกลับมาโลดลืมแหมเซียน
โอ้ ก็ยังว่าผมก็นั่นอยู่
ติ
เออ ก็มีดอนซ่อนเนี่ยเนาะ
<laughs> เอ้า เป็นจังไดงวดที่ผ่านมา โชคหมานกันหลายบ่
โชคหมานหลายอยู่เด้อครับ
เออ ดีใจนำตั๋ว คันว่าจั่งซั้น ได้ 22 คือได้ 25 ล่ะ
ได้ทั้ง 25 ทั้ง 22 ครับ
โอ้ย แม่ครัวเฮ็ดไว้ 52 ก็ไปใส่ตานเลขล่างลอตเตอรี่เอเล่
โอ้ ก็เลขผมก็เลขกัน ผมก็เอาเลขนำโชคผมเนาะ มันขึ้นบนแล้วนั่นเลยหาแม่
เนาะ เลขนำโชคนี่ขึ้นบนได้ 53567
มันงวดก่อนมันก็ขึ้นบนครับ แต่นี่ก็มันก็ไปขึ้นบนทั้งสองตัว
บาดนี้รอบนี้นั่น เจ้าก็ฟันบน 9 แต่ฟันล่างนี่ทุกคลิปเลยคือมีแต่ 2 เนาะ
ฟันบนนั่น ผมเอาสองอัน 292 นั่นติ มันเสียดายหลาย
โอ้ย
หลักร้อยก็ที่ตัวนี่เอาสองตัวเดียวเป็นหลักร้อยก็ได้ โอ้ย
เออ แม่นอยู่ นี่ 292 เนาะ
แม่น ก็ฟันบนสอง ทั้งบนทั้งล่างครับผม
เอ้า คันเลขนำโชคบ่มี 9 คือเอา 9 วะ
มันไปติดอันเลขอัน 890 นั่นน่ะ ไม่ควรไปติดกันก็เลย อันที่จริงเลขบนอัน 01 มันได้ 345
โอ้ย คันแม่นเอาไปยิงใส่เลขนำโชคก็สิ 252 โลดแล้วนี่เนาะ โอ้
มันพลาดไปครับ เพราะว่าผมหันตามจริงผมก็บนผมก็ดับ 8 มันตัดออกตามจริง คันแม่นเอาตัดเลขบนเลขนำโชคปล่อยไปเลยมันก็เหลือบ่หลายตัวเลยครับ เพราะว่า 3 ก็ลงมาล่างแล้ว มันก็มีแต่ 5 กับ 6 กับ 7 นั่นน่ะ โอ้ ผมก็คิดอยู่
เฮ็ดไว้ไปบัดนี้ คัดไว้ไปนี่
คัดเลยดิครับ บุญว่าหลายแท้เนาะเจ้าของเห็นว่าให้พี่น้องได้นั่งกันเนาะหลายหลายตัวกันเขาเรียกสามตัวทีเดียวเนี่ยมันขึ้นโป้งผมคือว่า
เออ เอาลงเอาพร้อมแล้วดินี่
ความแล้วละเอาครับเอาล่างก้อนที่เก่าครับ
วิ่งล่าง
ล่างก็ต้นงวดนี้ก็ได้หาแล้วครับล่าง
วิ่งล่าง 5 ตัวเดียวเนาะ
ผมเอาวิ่งหากับเจ็ดครับเพราะว่าสูตรวิ่งมันมีหาแล้วก็สูตรตัวติดมันได้เจ็ดผมเอาวิ่งหากับเจ็ดเลยครับ
เอาเลขนำโชคก่อน
อ๋อแล้วเลขนำโชคมานี่ 8012ครับ
8012
นี่แหละครับตัวนี้แหละครับตัวมันสิ0กับ8ล่ะตัวมันสิมาล่างครับงวดเนี่ย
เลขนำโชค
ครับ
เอาจับคู่
จับคู่ล่างคือ57ครับ
57
ครับ กับ58ครับ
58
แล้วก็50ครับ
50
ก็สามหางครับ
สามคูณบ่
สามคูณเน้นที่57ครับหางเดียวครับ
โอ้ขาดคักแท้วะ
เอาสูตรตัวติดมันนั่นได้ตัวเกียรไหมครับตัววิ่งมันได้หา
บ่
ครับ คือ1กับ6นะไหมครับเรียกว่าเพราะหันมัน0 1 2แล้วก็0 1มัน2 3 4บัดนี้มันชนกัน2ทั้ง2เลยครับบัดวิ่งตัวเดียวมันก็ได้2มันก็เลยได้ออก2 2นะครับแต่งวดนี้ตัววิ่งตัวเดียวที่ผมเบิ่งอยู่หลายๆนี่เพิ่นได้หาน้ำกันเบิดแต่ตัววิ่งของผมมันมีสูตรติดตัวเดียวคือมันได้เกียรติครับงวดเนี่ย
อ๋อเลขติดล่างนี่ได้เก็ตตัวเดียวบ่
ตัวหนึ่งตัววันนี้ว่าชนกันครับได้เจ็ดตัวเดียวก็หาครับผมฟันหาเจ็ดเลยครับตัวเน้นเลยครับ
โอ้กะย้อนล่ะแม่พ่อแม่ครัวว่าสิถามว่าเลขติดล่างตัวไหนว่าซั่นพันแม่นได้เก็ตตัวเดียว
ครับเพราะว่าหันมันยังชนกันอยู่เลยครับตัววิ่งกับตัวอันติดอ่ะ
อืม เอาโอเคบนโอ้จัดสามคู่ให้ก็โค้งสุดท้ายนี่แม่โค้งสุดท้ายจัดฟันฟันจังสี่ให้ FC แน่เด้อ
งวดนี้ตัวเดียวครับงวดนี้ตัวเดียว
เอาวิ่งบนบัดนี้
วิ่งบนวิ่งสี่ก็หาครับ
วิ่งบน 4 กับ 5
เน้นตัวเน้นคือหาครับงวดเนี่ย
เนี่ย 5ตัวเดียวกันอีกแล้วบานนี่
ตัวเก้าเหรอครับว่ามันขอเน้นบนทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
มันสิออกหาบนหาล่างคืองวดว่าหันบ่เหรอ
ครับผมก็เน้นทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
เออ เออเอาจับคู่บน
จับคู่บน
เอาตัวติดบนเด้
ตัวติดบน8กับ6ครับ
ตัว
เอาสองตัวครับ
ตัวติดบน8กับ6
ครับ
จับคู่ได้เลย
058ครับ
058
458ครับ
458
แล้วก็58 48สองหางครับ
58 48
ครับ มั่นใจไปที่58ครับ
เอ้า เลขตัวเดียวกันตัวนี้
ตัวเดียวกันครับ
ห่วย ซื้อง่ายๆตัวนี้พี่น้องเอ้ย
กันเสร็จผมเขียนแล้วครับผมใส่เลขน้ำโชคตัวหนานะครับ เพราะว่าคู่หนามาตลอดครับเพราะงั้นผมพลาดกันเพราะเอาคู่ตัวคู่หนาใส่ แตกสามตัว
นี่แหม่ ฟันโค้งสุดท้ายฟันธงนี่เฮาต้องฟันหน่อยคู่แบบนี้มันจึงหนา เป็นแต่ FC ติดตาม เพราะว่าคันเฮาโค้งสุดท้ายคันเฮาไปฟันหลายตัวแล้วเฮ็ดให้ FC ไขว้เขวตัว
บ่ค่อยดอกครับว่าหันกับบ่เขียดอก
เออ แต่ว่าฟันล่างสองคู่นี่แน่อยู่บางหันเนาะ12 32บัด22 22นี่ครับ
22นี่บอกเพิ่นบอกขานเนาะให้เพิ่นนั่นเอาครับ
เออ เอา บานนี่เซียนบรบือมาแล้วพี่น้อง เป็นคลิปต่องวดได้เด้อแต่ว่าเลขหน่อยคู่หน่อยหางรอบนี้เพิ่นว่าเลขตัวเดียวกัน
เอาตัวว่าหันว่าก็ซ้ำตัวเดียวกันแล้ว
เออ ว่าหันกระซ้ำตัวเดียวกับ92คือกันล่ะพี่น้อง
มันผิดพลาดเล็กน้อยๆครับมันแต่กินไก่บ่ขาดบุญผมบ่หลายมันก็เลยให้โชคพี่น้องบ่ทั่วถึงครับ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังย่อมมีเขามีหลุดมีออกทุกสถานะ
ขออัน FC ให้ผมนำนะครับผมบ่ตัวหลายๆครับ
เออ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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผมนอนบ่หลับอยู่โอ้ยผมมันได้ <laughs> เพียงบ่ออก2 3ให้พี่น้องแน่นอนแต่เราออก
ว่าคันออก23นี่ เจ้าสิได้มากินกาแฟเฮียนข่อยแล้ว
โอ้ก็เบิ่งเห็นแม่ครัวอยู่แม่ครัวเอา2 3นี่คักอยู่แต่ดอก
เออ <laughs> หนักยุ่นแล้วเอา23 32หนักเติบยุ่นแล้ว
โอ้ก็เพียงแก้หนีเนาะสันดอกเพียงบ่ให้ตรงๆล้อแต่ดอกเพียงยังหลีกไปอยู่เนาะสันดอกสมที่ว่าสัญจรเนาะสันดอก
เอาว่าเป็นหยังมันเป็นเลขสัญจรเฮาบ่ว่ากันละ
หลีกไปได้ง่ายๆนี่
เออ อ่ะ โอเคเนาะ
โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ก็ให้แม่ครัวครับ เอฟซีอยู่ดีสำบายคือเก่าแหละครับ ให้โชคๆ มันๆ ครับ
ค่ะ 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 เอา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนบรบือ ปล่อยต่องวดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง 5 กับ 7 เลขนำโชค 8012 จับคู่เน้นๆ คู่เดียวคือ 57 ตัวกันตัวรองคือ 58 กับ 50 เด้อ ชุดล่าง ส่วนชุดบนวิ่ง 4 กับ 5 ตัวติดบน 8 กับ 6 จับคู่มี 058 458 สองตัวมี 58 กับ 45 เน้นให้คู่เดียวคือ 58 อ่ะ ติดตามเซียนบรบือแบบกระชั้นชิดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนอีสานใต้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับเซียนอีสานใต้ มื้อวันที่ 5 เซียนอีสานใต้สิออกจากโรงพยาบาล เพิ่นจะมาวางตัวเลขแนวทางให้เฮา ก็รอเบิ่งว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่น เพิ่นสิวางแบบใดในรอบนี้เนาะ รอบที่ผ่านมาเพิ่นก็จับคู่พลาดไป แต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นก็ถือว่าโอเค อ่ะ รอบมีรอบหลุดรอบเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิเข้าทุกงวดไรเพิ่นก็สิว่าให้เฮาล่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับเซียนบรบือ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ